สวัสดีค่ะบัดนี้เป็นคําที่4ี่ตรงกับวันที่19ธันวาคมพุทธศักราช2568 ข้าพเจ้านางสาวพิมชนกพัฒรสริธนากิจขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นท่าบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาและองค์พระครัปฏิเทวระรเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่เบญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพัฒนาใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลยสุอาตาค่าฉันตุเทวตาสัทตตมังวุนิราชจษสสุนันตุสขามางคธรรมสักการเมจรูเปคิริสิขร,รัตเถจันตุเขวิมานีทีเปรัตเถจขา,ามีตรวนาคาหานีเคหาวัตถุมหิเคเตพุม,มาจายันตุเทวาชาลธารวิสมียัคขคันท่พนาคา ธัมัตตาสันติเกยามมูนีวาราวาจานางสาทโมเมสุนันตุธรรมสวนรคารุยมัธทันตาธรรมสวนรคารุยมัธทันตาธรรมสวนรคารุยมัธทันตาบทสวนน้ำมการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอระตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอระตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอระตสัมมาสัมพุทธัสสะ โสดสัจจก,กิริยาคาถานัตถิเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชยนาโสทิเมโหตุสัพพธานัตถิเมสระนังอัญญธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชยนาโสทิเมโหตุสัพพธานัตถิเมสระนังอัญญสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชยนาโสทิเมโหตุสัพพธา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัายาสพปานินางผู้รตวปาลมีสภาปตโตสัมโพทิมุตมังเอตนะสัจจะว่าเชนมาโหตูสพุปปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสพปานินางผู้รตวปารมีสภาปตโตสัมโพทิมุตมังเอตนะสัจจะว่าเชนมาโหตุสพุปปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสพปานินางผู้รตวปาลมีสภาปตโตสัมโพทิมุตมังเอตนะสัจจะว่าเน้มาโหตูสพุปปัตถวา บทสวนมหาสมัยสูตรเอวามเเมสุตังเอตังสัมมยังพระคาวาสเกสุวิหารนาติกาปิโรอุถูสมิงมหามเีมหาตาพิขุสังเกตนาสติมปะจัมมะิเหีหิพิขุเซหิสัพเปหวะอรหัเตหีทัสีจุโลกาตาตุนิเทวตายัคขุยณัสนิเบตาหติพระก้นตังทัศนายะพิขุสังกจาอัตโูจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตระหูสียังโขพระคาวาสเกสุวิหารนาติกาปิโรอุถูสมิงมหามเีมหาตาพิขุสังเกตนาสติมปะจัมมติิขุเหีหีพิขูเซหิทัสั ก็จะยานุนั้นม่ยันปีนันพรควาแต่นุกอังังกรมยอยะอุปสอักกรมิตวาพระคาวาตัวสันติเก็มันจากคาถาพาเสยยามาติ อาตโกตาเทวตาเสยยาทัพปินาวะพระราวาคุดิโสชัมมิตังวาปะหังภาษาเรวบภาษาทิทังวาปะหังสัมมิชวะเอ็งมวิีอสุตาวาเสยสุเทเวสุอันตรายิตาปะโคตโกระโตปะตุระหังสุอาตโกตาเทวตาปะโคตาอภิวาเทวกาเอกมันตังอะตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกายเทวตาปะโคตตสุนติเกมังถังอภัสสิมาสมาณโยปะวะนัสมิงเทวกายยาสมคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมยังณทักกิตาเยวะอปาราชิตสังขันติอาตโกตระเทวตาปะโคตโตสติมังถังอภัสสิตัตระพิโวสมนะะทััังงสุจิตตตอโา อินทรียานิรักันติปันติตาสีอาตถภโขปาราเทวตาพระโคตโตสันติมังขังกภาสิเจตาวาคิรังสิตาวาคิลังอิตาคิลังโหะจะมีชาเตจนันติสุทาวิมาราจขกกุมตาสุนันตาสุนานาสูนาคติอาตถภโขปาราเทวตาพระโคตโตสันติมังขังกภาสิเยกเกจิพูธังสันังคตาเสนาเต นาตีค่ะมีสันติอบายพูมิปหายมานุสังิหังเตวกายัมปริปุเรสันติติอัโภากบพิโกมันเตศียาุยนะพิเเวทัสสุรกาธาตุสุเทวตาสันนิปริตาหติตาตงันยพิทุสังฆาจะยปิเตพิเเวสสุรูกาาตาสุเทวตสันปิปตางอตยวะเทาตางันัยพิทสังะยปิเตพิเอวทัสสราาตุสุเทวตาสัิริตาหงติแะทาตาันัพิทสัิะยีเตพิเเวสสกาธาตเท กิติยรสามีพิฆาตเวทวกายานังนามานิเทศิสามีพิฆาตเวทวกายานังนามานิตัสสุนาสาสาทุกังมานะสิกโรถะวัสิสามิติเอวังพันเตติโคเตพิคูพระกวาโตปจัสสุตุมพระควาอิตทะโวจะ โลกามนุษย์กษัตริย์มิยัตบมาตาทัสสิตาเยสิตาคีรีข้าพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโลมหาสาพิสังพุโนโอทัตมันตสาสุธาวิปัสสนามะนาวิลาพิญโยบัญจสตยาตาวาวันิกะปิลาวัฒเวตตุออกมาติสทาสาวะเกสารเดนะเตเทวกยาพิกันตาเตวิชาภิโภเตจะอันตปักว่กระดูสุตวะทุสัสสาสนังเตสัมปะสุระางหงยาณ์อัมนุสานัทสนังอัปเปเกสตัมะทะัุงสหาสังอัตตะอะถาสัตตุงสตังอิยาสหัสานาอัมนุส มัท t h สูงอาเปกินันตามัท t สูงที่สาสตราุทธาอหุงตัจัสพังอภิญญาญาว่าว่ากิตวันน่จะภูมาตาตมันตายีสตาาสาวกเเสานเนยเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชาดพิโกเวังกิติอิสามิกิร a ห i อนุบุปโสสัตสหสาวยขาภูมากาปิลวัฒวาอิที่มันโตชุติมันโตวันนะมันโตวัสดสินนมัทธรมนาภิกขโมพิโกนาสุเมติงว่านางสัตสหัสาหิว่าตาไดสค่ะนะตอนโนอิทีมันตุติมันตวันนะมันโตวัสสินนมั เจเสงหัสสะหาสายาคณะตรนิโนอีทีมันตสวุดทิมันตะวนะมันตัวสัตโนุบธรมะนาอพี่กมพี่คุณสมิติงว่านางเวสามิตป็นจสะตายะคณะตัวนิโนอทีมันตชุดมันตวนะันตัวสัน มุ่งพี่คนางสมิติงจริกุ่มพิราชาหิโกเวปุสีมีสันางปิญญนางเราสตรสังแยะขันธ์นังปริโยภสษาสติกุ่มพิราชาหิโกโสปะคัสสมิติงรนาวปุริมันจัตทิสังราชาทัศโกปัสสาสติกานธรรนังอาิตปติมาราชาใส่สกูติตสัพะวนลท่านองมามหาพลาอีที่มันตสุติมันตตวันน้มันโตสาสนมธรรมนาฐพิการมุ่งพี่านนางสมิติจริณวรรณพระกินานจัตทิสังราชาสวิโรห์แต่ภามาสติกลุ่มธติมนังอาจิตยัปฏิมงราชาัสติ นาคานังอทิปฏิมาราชสัสปถปิตาสภาวนธรรมามหัตลาอิทิมตุสติมตวานามตสัสินมัทนาพิการมุพิกนาสมิติงวานังอุตรังสาิสังราชปุตปัสสตยะคานังอาทิปฏิมาราชสันสิปะปิตสภาวนธรรมามหัตลาอิทิมตุสติมตวานามตัสสินมตัวันาพิการมุพิโกนาสมิติงวานังปุริมาทิสังทัตระโคทักินนาวิรุหะโกปัจจินายบุปะโขกูบะโอุตรังทิสังจัตเตโรต จะพิพูโตสหารจ้ท่านโมกามาเสธโจอจ่กินุมันทุนี้มันทุจะกรปนาโทโอมันโยจะเทวัสุธูจักรมาตัลีจิตตะเสโนจะกคันทพนนโรชาทโนสโพอากูปันจัสิโกเจวะจิมบารุสุรว่าจะสาเอเตจันเยจาราชโนคันทพาระสหราชิราชุพิโมธาณะพิการโมพิโกนาสิมิติงวนังอัธากูณะภาษานาคาเวสานาสหตันตกากัมปรัสตระอาคุปยาคาสายติพิยามุนาทัตถาจักรอาคูนาคายาสสินงเอราวัณโนมหานาโกโสปะกัสิมิติิิาาชทท ปักขีวิสุตตจักคุเวหายัสเตวะนัมกัตตปาตาจุราสุทนาปิติเตสนามังอภยันาทานาฆาราชานามาสีสุปนาตเโคมนมมงกัสีพุตโตสันหาหิวาจาหิอุบะยันตานะคะสุปนาสาระนามังสุพุธทธังชิตาวาชิราหะเทนะอุ สัมุูธังอสุราสิตาพาทรวาสวัสเตอิทิมบรโตยะสัตโนกัลลกัญชามหาวิสมาอสุราธนเวคาสาเวปัจจิตสุจิตจ่ามหาราโทนโมจิสาสตันจักริปุตานังสัพเพเวโรจนะมกไกสันในทิฏวะพระดิเงเสนังราหุปเทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิคุนังเสมิตินวานังอาโกจะเทวะปฏวิจเตโชวโยตธาขมุงวรุณาวรุณาเทวสงโมจดยัสสาสหะเมตตากรุณกายิกาอาภูเทวยะสัสโนุทเสดีรกายาสัพพินานตวานิโนอิทิมบรโตสุติมรรโตวนาบรรโตสัสนุมาทมนาภิขโมุงภิ สหลีจากอสะจากทุเวยามาจันสุวริสาเทวาจันทากุุกิตาสุรียสุวิสาเทวาสุเรียมาุกิตานะกตานิประกิตาวคมันทวาราหกาวสุนังวะสวเสโสสโกปะคบุรินทโรเสตธรกายาสเปรนาตวันนิโนอิิมนตุสติมนตวันนาันตวัสินณัวันาิามุมิโกนสิมติมัอัตคสานปเทวะชลามาขิสีขาริวะอริทกาจโชาจอุมาบุพานิภัสโนวรุณาสาธรรมาจัจจุตตาจัเจเนกาส Nanti kamu pikun nasmiting menang samana mahasamana manusam manusutama kita putusika aku aku mana putusika ataku hariyo tewaye calo hitawasino pada kamahapara ka aku tewaye sasino ta sete takaya sappena nata wanino itu mentasuti mentawana mentawasati nomana menanti kamu pikun nasmiting menang suka perumha aruna aku wekana sah tahap otataka yahapamuka aku tewawe cakana sahama tahara kacami saka jaya sasino tana yamaka pocong yoyo sisa apawi seti ta sete takaya สัพเพนานะต่วันนีโน้ที่มันตัวชุติมันตววันนั้นมันตัสศาสนาธรรมะวันนพิกำมือพี่กุณังสินติงว่านางเขมีอรุสตายามากาตะกาใจเจสาศาสนสัมพิตรกาลามาเสรษฐาช่ินำมาจะอาสวะนิมารติโนอากุอัตากุปรานิมิตาตัสศเตระกายาสัพเพนานะต่วันนีโน้ที่มันตัวชุติมันตววันนั้นมันตัสศาสนาธรรมะวันนพิกำมือพี่กุณังสินติงว่านาง สัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวานิโนนาวันวายเยนะอัคันชุงเยจันเยสัติสาสหปัพุทธชาติมกิลังโอคาตินนาณามาสวังทักขโคตะรังนาคังจันทังวัสิตาสิตังสุปมมาปรมัโตจักบุตรอิติมตโตสหะสนังกุมารติโสจัสุปกขสิมิติสัมิติงวะนางสะสุปมะโลกนามหาภมะพิติตติอุปปัโนชุติมันโตพิสมากโยสัสสิโสท่าเสตาอิตราอาคูปัญเจกาวะสวัตติโนเตสันจามัตตโรอาคาหาริโตวาริวาริโตเตสัสเพะเเกมารสน์อภิกามััญขณะงเอตะ พันธะราเคนะพันธะมัตุโสัมันตาปฏิวารเดธมาโวุจิตาโกจินังอิเดตัมมหาเซนกันหาเซนังอเปสยยิปันินาตะละมหาจัสรังกาตวานะเฮระวังยิถะปะภูชภูมิโกทันยันโตเสวิจุโกดัทาโสปัจจุทาวติสังคุโตสซยังวเสดัจจสัพพงอภิญญาวะวักกิตวานะจักุมาตะโตอมันติอิสัทธาสาวกีสารนิรัตเตมารลเสนะอภิกันตาเตวิชานาลิกโว เตจะอาตัมปะมกกะดุมสุตาะผู้ศักดิสนังวิตรกิหีปะกามงเนสังลมันปีอิเชยงสัพเพวิทิจตสังฆามาพะยาติตาสัสสินโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตเชนีสุตาติบทส่วนจุลราชยปกรณนโมมีพุทธเจรสารัตนาตยะธรรมมีกะธรรมมีกาเตสัปสิทธิปสิเทวานารายพราเมสุราสิทธิพมมาจินทาจัจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทาภูตงคังคาจะสัพพมะชัยยปสิทธิพวันตุเตชัยยชยยธนนิทนนิธโอทฐีิอุทฐีนาทินาทีชัยยชยยขคุณละตุละนิสัย นิรายสายเสนามิรุราชพนรชีชยชายยคัมพีรสมงพีนาเค็นธนาคีปิศาจจักปูตกาลีชายยชายยะทุนิมิตารคีช้ยชายยะสิงคีสุทธาธนะมุกขาชายยชายยวรุณนามุขาสตาชายยะชายยะจัมปาทินาคปุระคันทกชายยะชยยะคัชคนนาุรงสุการาผู้ชงสรีหะพยคฆ์ทีปาชายยะชายยะวรุณนามุขยาตาชิตตาชิตาเสนารีปูนสุทินารดีชายยะชายยะสุขาสุขาชีวิชายยะชายยะธรณีตะเลสถาสุชัยยาชยยชายยรณีสันติสา ชัยยะชัยชยะมังคระดันยาปะวะเกชัยยะชัยชยะวารุณายกเกชัยยะชัยชยะรักษาเสสุราชพชาเตชา ชายาชยพโมเมนทันณาชยยชยราชาที่ราชสัจชายชยาปัทวิงสพังชยยชยะอรหันตาปัเจกพุธสาวังชยยาชยมหิสุโรหะโรหารินเทวาชยยาชยพัมมาสุรภูชยยาชายนาโกวิรุหะโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทจเวนเตโยจักกุเวโรวารุณโปิจะอคิวโยจัปปาชุนหงกุมารโอทัตตะทะโกอัฐารสมหายเทมหาเทวาสิทธิตา ัะสะอาทายโยอ,อิสิโนสาวกาสภาชายรามโหวันตเตชยยะธโมจะสังโฆจทะทัสป,ปาโลจะชยยะกังเอเตนะชยยะเตเชนะชยยโสธีมวันตุตเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหติชยยะมังคลงังชยโยปิพุทธ พุทธะสัสริมตโตอยางมาราสัจปปิมตโตปราชโยอุโกสยมโพธิมันเตปโมทิตาเชยะตาธาผมมากขนามหิสิโนชชโยปิพุทธะสัสริมตโตอยางมาราสัจปปิมตโตปราชโยอุโกสยมโพธิมันเตปโมทิตาเชยะตถธาอินทักขนาดมหิสิโนชชโยปิพุทธะสัสริมตโตอยางมาราสัจปปิมตโตปราชโยอุโกสยมโพธิมันเตปโมทิตาเชยะตถธาเทว่าขนามหิสิโนชชโยปิพุทธะสัสริมตโตอยางมาราสัจปปิมตโตปราชโยอุโกสยมโพธิมันเตปโมทิตาเชยะตาธาสุปันน่ิ ตาช้ยาตาทามาข้าง้างน้ำหนึ่ซีโน ชายโยปิพุตัสสัตสีมโตอายังมาลสัจจะปิมโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมติตาชยะตถาสัพพมาฆนาโมหิสโนชันโตโพธิยามูเลศยานังนันทิวัตานงเอวังตะวังวิชัโยโหหิชยัสุชยามังคาเลอัปราชิตาปลังเกสีเซปัธวิโมคะเลอภิเสเกษสัพรพุทธนังอัคคปัตโตปะโมทติสุนักขังสมังคารังสุปปพาตังสุมุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสมุยุทธังพรมมาชาริสุปัตถคีนังกายกรรมังวาจามังวจากมังปัตถคีนังปัตถคีนังมโนกรรมมัง ทีเตปัตคินาปัตคินานิกตะวันนาะพันตะเถปัตคินีเตอัฏธะรัฐาสุกิตา วิรุหาพุทธศาสนีอโรคาสุกิตาโหตสหะทัพเพหิยาติภิสุนันตโพนตโยเยเทวะอสินธานีอะทิคาตาทีคายุกาสถาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพทารักขันตุสัพพาสตานังรักขันตุชินาศาสนายากาจิปัฒานาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุทธกาเลปวัสสันตุวัสสวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุสัพพทากายาสุขังจิตตสวงอรหันตุยะธารหัง บวสวดธรรมานิยามาสุตังเอวามีสตังเอกังสัมปญางพระกวาสาวัตถียังวิหารติเชตว่าเนอานากะปินทิกกสะอารามิตระโขพระกบาลพิขุบมันเตสิพิคัวติภาพันเตติเตพิขุพระกบาลตัปัจัสมุสุงพระกไวทัถวจจะอุปทาวาพิขเวตัถาคตานังอนุปทาวาตัถาคตานังที่ตาวะสาธาตุธรรมมัิตาธรรมนิยามัตตาสัพเสังขารานิสติตังณฑคัตุโขภิสัมพุทติอภิสมิติอภิสัมพุทติตาวาอภิสมิตาวาอจิคติเทเสติปัญญาเปตตตตติิิิิิิปััเวววาารภจอุนก อุปทาวาพิกเวตาทัคตานังอนุปทาวาตาทคตานังทิตาวาสาทาตุธรรมะทิตะธรรมะนิยามตาสเพสังขาราทุกขติตังณฑาคตโตอภิสมพุตติอภิสมิติอภิสมพุทติตาวะอภิสมิตตาวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตะเปติวิวารติวิภัสติอุตานิกาโรติสเพสังขาราทุกขติอุปทาวาพิกเวตาทัคตานังอนุปทาวาตาทคตานังทิตาวาสาทาตุธรรมะทิตะธรรมะนิยามตาสเพธมานัตตาติตังณฑาคตโตอภิสมพุตติอภิสมิติอภิสมพุทิตะวอภิสเมตวอจิกติิเทสตปัญญาเปตว สภิษมานะตติอิทัม,มโมจารปากวะอัตมนาเจพิขุปากวาโทภาสิตังอภินันทุนติบทสวดพระเตกรัลตักขถาอตีตังนาวาข้ามือยะนับปฏิกังเขีอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่โผล่มองถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงและถ้าที่ตำหนิในทางอปันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา,มาปัจจบบัณโยธรรมวจิตตัตถะวิปัสสติอสังหีรังอสังคุปปังทัง อสังกุปปังตังวิทามานุรูหาเยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาหน้าในที่นั้นนั้นเหนแจ่มแจ้งไม่งอนแง้คนแขนเขาคุณพระคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวากิจจประตัมโพชัญญามรณังสเ,เวความเพียรไม่กิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไม่พรุ่งนี้ได้ยสังขรงารเตนะมหาชนะมัจนาเพราะการปัตเพียนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนาไม่ยอ่อมไม่มีสำหรับเราเอวัมวิหาริมาตาติอโหระตะมัตันติต,ตังตังเวพัตเตกะรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีมุนีนผู้สงบร่ำกล่าวด้วยผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมส,สังเวคปัจเวคณนะ สเพสังขาราน,นิจจัะสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนำมาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไมีแล้วหายไปสเพสังขาราสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนำมาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายไปสเปสรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งท,งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม,ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนออาาาาาาวะสสัังงมมมยยยตตนนนนเเเรรจึปปป็แทิโ ชีวิตตามชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตามเมอานิี้ญาต่งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาระนางเมนี่ญาต่งความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาคนที่สังเวชอะยังกายอยู่อาจิีรังร่างกายยงไม่ได้ตั้งอยู่นานอาไปแต่วิญญาณุพันธ์ปัสสดาวิญญาณจุโตัอันเขาถึงเสียแล้วอธทิเสษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกระลิงกะรางอีวะประดุดดังว่าทอนไม้และท้นฟืนนี่เราทางหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้วะว่าตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอออุปปปาาาาาทววววธรรมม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 ิินนนคคคีีเเเกดดขึ้ลสื่ไ็ อุปัชิตาวานิรุตันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปแต่สังมุปสัมมโยสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามารันติจัดสัตว์นัทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสูจะมาริสเรที่ตายแล้วละกำลังจะตายตะเทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทีเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดแม่ตายยังกินจิยังกินจิกุสลงกรรมังสัพเพหิ พระเตหิกตังคุณังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะสมิงฐานอาทิขตาธิคายุคาสตาหุนตุสิกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเปยาธิกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเปยาธิกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเพอาจาริยุปทัยยะสุกิตาหุนตุสุขาทุกขาปมุจจนตุสัพเพนักขัตตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเพเทวะสุกขปมุุจันต ตินังสัมมิทชันตุโวขอสวดบูชาหลวงปูท่ทวดนัโมโภทิสตโตอาคันติมายะอิติพระคะวานัโมโภทิสตโตอาคันติมายะอิติพระคะวานัโมโภทิสตโตอาคันติมายะอิติพระคะวาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาวสินีทุเพกเรโพธิเกเรติหิงติหิงตาธรรมธานีนัมภวันตโกุชิตาโสติงกรณเตถาวิหารัมทะเรเถราจมัชชานาวากาจาพิคโวาสารามิกาทานัปสิอุป,ปกะ อุปัสกา้ามาจเทสานิามาจะอิสราสปานปูตาสุกิตาันตุเตชาลผูชายปิจอันทสัมภวาสังเสทัชาตาอัตบุตปปาติกานิยานิการธรรมะวรังปจิตเตสเพปิตุกสกัลลตุสักขยังาจุจีรังสตังธรรมโมธรรมธาราจบุกราสังข w ง n g h u t u s h a m a k o w ย a t h a y ส Sanyataya Jhamahe r a k a t u s h า m m o s a p e ม i t h a ิ a c h a r i n o เ t i n า Sampa Po n i y a เ a t ิ a m e a r i า a Paratite p า s a n น Hu t ปาเวสตโตกาลิเทวปวัสตุวุธิภาวายาสตานังสมิทังนีตุเมธนิยมาตาปิตาจะอาราังานิจังรักขันตุปุตตะการเอวังธรรมีณราชาโนปรชังรักขันตุสัพปทาเทวตาอุยญโยชนะคาถาทุกขปตาจานิทุกขาพยาปตาจานิพยาโสกปตาจานิโสกาหโฏตุสเพ,พปิปานิโนเอตาวาจาจะอเมหิสัมปะธรรมุญญาสัมปะทงปปางสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัตยาสีรานัคตุสัพปทาพระวนนพิระตาหงโตุกัศนตุเทวตาคาตา สุมังคลัคาถาโหตุสปังสุมังคารังรักขันตุสปพาเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสสนติขอตุวนิรันตรังโหตุสปังสุมังคารังรักขันตุสปพาเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสสนติขอตุวนิรันตรังโหตุสปังสุมังคารังรักขันตุสปพาเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสสนติขอตุวนิรันตรังสัพเพพุทธาภระปตาปจิกนันจะยังพระอาหันตานันจะเทนะรามนิสสะปะโสสัพเพพุทธาภระปตาปจิกนันจะยังพระอาหันตานันจะเทนะรามนิสสะปะโสสัพเพพุทธาภรัพตาปจิก สัพเพปุตาพระปตาปจการนจะยังพระหานตานจะเตนะพนธิสัพปโสสัพเพปบุตรพระราาประจการนจะยังพระหานตานจะเตะันิสัพโสสัพเพปุตาพระปาาประเจจการนจะยังพระรหานตานจะเตะันิสัโสสัพเพปุตาพระปาาประเจัจการนจะยังพระหารตานจะเตะพันธิสัโสสัพเพปุตาพระรตาประจรจการนจะยังพระราหารตานจะเตชีนละพันธิสัพปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่พระเจ้าได้สวดสาธธายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้มเกล้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุสวรรคาาย ขออน,นุสวงแห่งบุคคลส่วนนี้จงเป็นสัพพะสจริมงคลแก,ก่ข้าพเจ้าให้แก้วข้าปลอดภัยจากทุกโศกต้องแปรนราทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอัำชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุมโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัดมงลลรระาาายยยเศษฐีททั้ฝฝ่่ไแววถึงวัมงคลททั้้งงงปี่สสามมิหอได ด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็นเสริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิด